วันนี้จะขอลุงไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ใกล้สุดสาวบาทนี่อ๋อ นี่ ลุงรีพาซิ่งเนาะ
ครับ
ชุดตรงนี้ครับลุง
ครับ
ชุดตรงนี้
ลุยเข้าเลยครับ
โอ้สวัสดีครับเชียร์ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วกันไหม ตอนกินมังสวิรัตินั่นกับเจ้า
อ๋อไม่ได้กินมังค่ะมากินเนื้อไม่ได้เฉยๆค่ะ
ใช่เนี่ยอ๋ออันนี้มีขาว
เอ้ยมีเหลืองมีเหลืองแห้ง
มีเหลืองแห้งแล้วเนี่ย
เส้นเล็กน้ำเนื้อ เนื้อน้ำอันนี้มีขาวแห้งหมู
อืม
อันนี้หมูอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อ
อ๋อแถมน้ำซุป
ใช่
รสชาติของก๋วยเตี๋ยวดีขึ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีพริกขั่ว <laughs> มาเดี๋ยวเราจะชิมกันสวัสดีครับผม เอ็ม ทวี อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ตลาดหางดงแล้วนะครับเราอยู่ตรงหลังตลาดนี่วันนี้เรานัดลุงลีไว้ลุงลีสกายแลบรถ เขาเรียกว่า รถสกายแลบเอาไว้โดยสารแถวหางดงเนี่ยนะฮะผมนี่ นี่ครับเบอร์โทร นี่ครับลุงลีสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงลีคนหางดงได้เลยเนาะ
ครับคนหางดงครับ
รถรถลุงนี่ขับมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณซื้อมาได้สามปีแล้วครับ
ว่าแต่ผมเห็นเมินแล้วนะ
ครับ ประมาณ
อ๋อเดี๋ยวโอ้ รถรถลุงนี่เครื่องกี่ซีซีก่อน
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าซีซี วิ่งมาสามปีแล้วโอ้ เดี๋ยววันนี้ วันนี้จะขอลุงไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ <laughs> ปกติค่าค่าโดยสารลุงนี่ปกติวิ่งเที่ยวหนึ่งเนี่ย ใกล้สุดกี่บาทครับ
นี่ครับ ใกล้สุด
อ๋อ
<laughs> บริการ
ใกล้สุดสาวบาทนี่อ๋อ นี่ สวย อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะนั่ง จากหลังกาดเนาะลุงเนาะ
ครับ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวสาวๆเรามากันสามคนคุณคาเมล่าแล้วก็น้องออนครับ เดี๋ยวฝากติดตามช่องน้องออนด้วย มี TikTok เนาะ ชูสองนิ้วครับลุง ครับ ลุงลีพาซิ่งเนาะ ครับ งั้นเดี๋ยวเราขึ้น ขึ้นรถ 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 โอ้โห
อ้าว
เออ
เดิมมาได้ไหมอ่ะ ที่เดิม
ที่เดิมใช่ไหม
ที่เดิม
เพื่อนอยู่นู่นแล้วหรือยัง
อ้าว แล้ว ขณะนี้เราออกจากตลาดแล้วครับไปกันครับไปร้านก๋วยเตี๋ยวครับโอ้โหมืออาชีพ
นี่
น่ากิน <laughs> ไปครับซิ่งกัน
ไปไหนกัน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอุ้ยนี่ใครเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
พี่พูดเหรอเดินทางพูดเหรอที่ไหน
ไหนดูสิ
ควรจะเจอไหม
นี่ครับบรรยากาศตลาด โอ้ บรรยากาศตลาดหางดง บรรยากาศน่า
เดียวไหนรวมแล้ว
ถ่ายได้แล้ว นี่ไง ตอนนี้เรานั่งลุงลีสกายแล็บเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว บ้านโบราณหรือหรือว่าบ้านไม้วะ
บ้านไม้
ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อตุ๋นบ้านไม้อะ
วันนี้เรามากันกี่คน
ฮะ
วันนี้เรามากันกี่คน
วันนี้เรามากันสามคน
เดี๋ยวเจอเพื่อนอีกสองเหรอ
เดี๋ยวเจอเพื่อนอีกสอง
โอเคไหนดูสิ เอาผักไปส่งไหม
เอาฮะ
ไหนดู เอาผักไปส่ง
อันนี้น้องอ้อนเอ น้องอ้อนนะนะครับ
ขายมะเขือเทศ นี่เอาไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยว
ที่จะเป็นร้านขนมจีน
เดี๋ยวได้ของต้มมา นี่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 โอ้
เออ โอ้สวัสดีครับเสีย จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วกันไหม
พี่บอกเคยกินก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่เคยกิน
พี่บอกเคยกินก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหางดง ถามสาวๆก่อน เดี๋ยววันนี้ ซ้อนกินมังสวิรัตินั่นก็เจ้า
อ๋อไม่ได้กินมันค่ะว่ากินเนื้อไม่ได้เฉยๆค่ะ กินได้ค่ะกินได้เดี๋ยวลองไปชิมลองไปชิมร้านนี้โอ้เมืองก็ได้แล้วล่ะ
แม่นเจ้า
อ๋อเป็นคนเหนือแล้วอู้เมืองก็ได้หรอ
เออ
แต่มันอู้เมืองขอแรดนิดหน่อยอ่ะ ได้ค่ะได้ค่ะลุงได้เลยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
โอเค ลุงจะพาไปทางลัด
เออใช่
อ๋อ อ๋อ อืมมืออาชีพ เอ้า
อ๋อนี่ถึงแล้ว
เอ่อ ขณะนี้เรามากันทางลัด ลุงพามาทางลัด โครงการเพียบเลย
โครงการเพิ่นแล้วแล้ว
โอ้ลุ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 ซอยนี้เหรอ ทางลัดบรรยากาศดีครับ จริงๆ ทางลัดเนี่ยนะถ้ามีจักรยานมันจะดีมากเลย <laughs> เอาปั่นรถถีบมาจะจะม่วนน้อยอะไรอย่างนั้นนะ นี่
อ๋อดังทุกอย่าง
ของแท้
ของแท้
ว่าไป ว้าว ถึงหน้าร้านเลยเราถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจอด แถว เขาเรียกว่าโซนแหน่งก็แถวเนี้ย
การสอบสา
โครงการจำฉาสาขาหางดงนะครับเดี๋ยวเราจอด ถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง เวฟ ถึงแล้วว้าว พาเช้าๆลง
กุ้ง
โอ้ นี่มาเราถึงแล้วโครงการฉำฉาเดี๋ยวเราจะใจต่างลุงแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
โอเคค่ะ
เบ็ดเสร็จทั้งหมด
ไปกับพาลุงสามคน
ไปกับสามคนนี่
โอเค
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันฮัลโหลฮะมากันแล้ว ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็ไส้ตุ๋น อร่อยตรงที่เนื้อตุ๋นแล้วนะฮะดูบรรยากาศร้านกันก่อน ที่นี่ฮะหยุดทุกวัน หยุดทุกวันเสาร์นะครับ อืม สั่งเลยเส้นเล็กเนื้อลุงสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ลุงครับขออนุญาตถ่ายไปลง YouTube ลุงคุณลุงชื่อ
ลุงลุงแดงครับ
ลุงแดง
ครับผม
ลุงแดงกับป้า
ป้าสุมาลีครับ
ป้าสุมาลีเชฟหลักเลย
ครับ <laughs>
<laughs> ผมมากินสองรอบละติดใจ
เออ โอ้กะอืมอืม
เมื่อวานเมื่อวานซื้อใส่ถุงไง
อ๋อแม่นแม่นครับ
อ่าเมื่อวานซื้อใส่ถุงเดี๋ยววันนี้จะมา ถ่ายหน้าตาอาหารด้วยครับผม
ได้ครับได้ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆสั่ง
ครับผม
นอนนอน เด็กยังไงว่ามัน
พิเศษ คนกำลังจะบอก
อ๋อ
อ๋อวันนี้กินหมี่ขาวแห้งรวมพิเศษปะ
อ๋อมีข้าวแห้งรวม
พิเศษขาวแห้งรวมจ้ะ
นั่งรอเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อน สวัสดีครับสองคนนั้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> รีบขนาดนั้นอ่ะพวกนั่งสำล้อกำ <laughs> อยู่ขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้โห โอ้รอซะหน่อยเถอะ
อ๋อลงไปห้ามพัดแอนเลยอ่ะ
ฮะ
ห้ามพัดแอน
โอ้มาได้เป็นลูกพ่วง
มันแบบได้บรรยากาศนั่งสามล้อมาถูกแบบนั่งกับเปิ้ลน้ำมันแต่เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันผิดแผนเลยลุงวีเอารัด
ดู
ลุงวีเอารัด
กายจะมาทางนี้ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่าครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้ แม่อ้อมขายปลาอยู่หลังตลาดหางดงครับอันนี้แม่แอล พี่แอลกับพี่อ้อมเหมือนกันเนาะเออใจร้ายขนาดนั้น
มึงตามไปถึงของห้าง
อืมก๋วยเตี๋ยวลำก่อน
ก๋วยเตี๋ยวลำ
ผมแล้วว่าเครื่องเคียงเขาแบบ
ดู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 
เครื่องเออได้นะ ดู
เอ็นเอ็นเอ็นกรุบ
แล้วเครื่องเคียงบ้านหอมเรื่องของเรื่องแม่น ตึงชอบแต่เครื่องเคียงเขาได้อะ แสดงว่าอร่อยสองคนนี้เสร็จไปหนึ่งแล้วครับ หลักฐานมันทนโหขนาดนี้ บันทึกไว้แล้วด้วย เดี๋ยวเอาไปตัดให้สวยๆ
ทำต่อ
นี่ วับเข้าไปวับเข้าไปนี่ นี่ ถ่ายบรรยากาศร้านก่อน ให้ติดเบอร์โทรขายปลาไปด้วยเนาะ
ปิ้งย่างจ้ะ
เก็บบรรยากาศร้าน บรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบร้าน บ้านไม้
นี่ก็ตั้งแต่
โบราณ
ตั้งแต่ทำจริงๆอ่ะ พอต้นไม้
ดื่มสะอาด ของตกแต่งก็สุดยอดมาก วินเทจวินเทจดู ใช่ มาเห็นระยะคนต้นไม้ <laughs> คนต้นไม้ในบ้านออกมานอกร้านนะครับ อืม มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว นี่
เปิดพัดลมแล้วเนาะ
เอาเปิดไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
ไม่ใช่อย่างบางทีมันอ๋อ ที่จริงมัน
เออ
บาแดดใดนะเปิดไฟหน่อย
นะครับผมขอบคุณครับ
อะไรเหรอลุงว่าเดี๋ยวลุงว่าเดี๋ยวพูดบอกงามนะ เดี๋ยวลุงว่าเดี๋ยวพูดจะบอกงาม
ที่นี่นะครับเด็ดตรง เนี่ย ไม่ได้เด็ดที่ เนื้อกับน้ำซุปอย่างเดียวนะครับรายละเอียดเขา ใส่ใจมากนี่ผมจะให้ดูรายละเอียด
ตอนนั้นก็แบบว่าว้าวจะใครอะเนี่ยเออ
นี่ คือรายละเอียด
แปลงแล้วลุงเลี้ยงมา
ใช่ รายละเอียดอันนี้คือพริกขั่วนะฮะ แต่อันนี้ปกติ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีพริกขั่วแล้วก็พริกเนี่ย พริกป่นเขาคั่วหอมมาก พริกป่นเขาก็คั่ว น้ำส้มเนี่ยครับ น้ำส้มสายชูคือพริกดองที่ปั่นแล้วนะครับนี่คือรายละเอียดที่ นี่คือรายละเอียดที่ทางร้านเขาใส่ใจครับ ทำให้ ทำให้ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวดีขึ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีพริกขั่ว มาเดี๋ยวเราจะชิมกัน
ชิมหมี่ขาวแห้งก่อน
เออจริงเหรอแห้งก่อน
เออ
มีขาวแห้ง
ชิมแบบไม่ต้องปรุงก่อนอ่ะชิมเลย
เราจะชิม
ชิมชิ้นมาเนอะ
มา
กินเนื้อมันนะ
แล้วอ๋อโอเค
อืม
เราจะชิม
ชิมเนื้อเลย
เริ่มจากจานนี่ก่อนเลย
ชามชาม
จากชามเริ่มจากชามนี่ก่อนเลย
เพราะว่าอะไรอย่าง
พูดไทยทุกคำสาบเมียงได้ไง อันนี้นะฮะ นี่คือหมี่ขาวแห้ง
ผู้จัดการส่วนตัว
แต่ค่ะ
อันนี้
จาน
นี่ก็หมี่ขาวแห้ง <laughs> เราจะคีบ ส่วนเนื้อตุ๋นให้ดูนะฮะนี่นี่
มีขาวเป็นหมูค่ะ
เป็นหมูตุ๋นอ๋อนี่
พัดลมแรงไปนิดนึงนะ ดูเนื้อสั่น
ชิม ชิมสดๆเลยเลยนะ อืม นุ่ม นุ่มมาก เนื้อนุ่ม เอาคีบให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นนี่พวกเนื้อทั้งหลายแหล่ นี่เอ็น <laughs> ใส่ตุ๋นนี่สุดยอด โคตร
สั่น
พัดลมมันแรงไง ดูความนุ่มดูความนุ่มและ
จริง
สั่นไปไหน
ความ
ๆจริงๆจริงๆมือไม่ได้สั่น
บางซีทรูของเนื้อ
พัดลมมันเปิดเลขสามเองเหรอ
เออ
เบอร์สองจ้า
มันสั่นนั่นแหละ
ให้เส้น
อ่ะเร็วชิม
ดูความอ่ะดูลอง
โอเค
ชิมแล้วเหรอ
เต็มแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเค ไปต่อไปชิมหมี่เหลืองแห้งค่ะเนื้อ
อันนี้เนื้อนะ เนื้อ
อันนี้คือเนื้อ
เนื้อนี่นี่ก็เนื้อ เนื้อตุ๋นนะ
เบื้องหลังการถ่าย
นี่สีเนื้อ
อันนี้บริษัทนี้สั่น
สีเนื้อ นี่พัดลมแมลง ฮะ นี่เอ็นตุ๋นใช่ไหม ใส่แบบไม่ต้องปรุงก่อนเลย อืม นุ่ม
ดูเส้นสิ
ดึงเส้นออกมาเลย มา นุ่ม ชิมแบบไม่ต้องปรุงเสร็จละ
ชิมน้ำซุปไหมคะ
อันนี้ถ้ากินแห้งนะฮะเราต้องมีน้ำซุปด้วยนี่สดก่อนเลยนะ โอ้ น้ำซุปมันร้ายอ่ะ ขอบอกเลย โอ้ น้ำซุปแบบ
ฉาบแล้วน้ำซุปมันเป็นไง
ซุปโคตรดีอ่ะ
โอ้
กลมกล่อมง่ำ
นั่นแหละ
น้ำซุปแบบ
ลองกินมันนี่หรอ
อืม
ไป
มีใครทำเบื้องหลังให้ใครทำเบื้องหลัง
เล็กเนื้อ
อันนี้โอ้ย
น้ำ
นี่ นี่ นี่ก็เนื้อ เนื้อใช่แบบ
เนื้อ
เนื้อลายอ่ะ ใช่ นี่ก็นี่
ก็เริ่มแล้ว
ใช่เนื้อเนื้อมันเป็นเนื้อเนื้อตุ๋นที่มีลายเอ็นอยู่ข้างในอ่ะ เนี่ย ชิมละ ต่อไปเราจะปรุง
โอเค
นี่ เรามาดูเครื่องปรุง
แค่รอเวลานี้มานาน
โอ้อันนี้ทอดไหม
พี่
ปีกอย่าง
นี่
อ๋อน้อง
รายละเอียดที่ร้านนี้เขาใส่ใจ ชอบมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีพริกขั่วนี่นะฮะ นี
เอาแมว่มา
พริกขั่วนี่ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับมา
พี่ก็กินไม่ได้เลย
นี่
เอ็น
นี่พริกป่น พริกป่นเขาก็คั่วนี่เห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มความหอมให้น้ำซุปเนาะ ใส่เข้าไป ต่อไปก็น้ำส้มสายชู
อยาก
ใช่ บ๊ายบาย เราเรามากินใหม่เนอะ <laughs> ต่อไป นี่น้ำส้ม
อ๋ออย่างนี้
น้ำส้มสายชูเขาก็หมัก
มันเป็นหมู
อันนี้เนื้อว่าหมู
หมูหมูกล้วยของพี่เป็นหมู
มันเป็นงุดงุดงุดได้
การหมัก
กล้วยของน้องเป็น
หา
ใช่การหมักพริกนะครับ
เนื้อไอ้ของพี่เป็นเนื้อ
อ่ะตัวเอามาเหรอ
เอามาเจอเดี๋ยวน้องกินของมันเองเดี๋ยวน้องกินมาได้
ถ้าน้ำส้มมี มีการ
พี่เอ็นดูพี่กินเองว่า
นี่แห้ง
ถ้าน้ำส้มมีการหมักพริกมันจะทำให้น้ำส้มสายชูหอมขึ้นนะครับ
นั่นพี่กินได้อยู่ป่ะ
ผมก็ต้องไปง่วงแอวตัวเอง รอบหน้าผมจะได้มาตื่นไง
ใส่เข้าไป
รอบหน้าจะได้เต้นสะพานรอบนี้มันใกล้บ้านที่หนูออกเลยไปเต้นร้านก็ได้อีก
นี่
เต้น
กินอยู่ร้านอยู่
เออ
มาได้อยู่
ปีไปเต้นที่ป้ายที่ทวีบุญเอาหมกร่ถติดไฟแดงนั่งนอกขนมบุญอ่ะ
ผักสด ใส เข้าไป
ไม่เอาให้เอ็นกินไป
นะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนี่ มาเอามาเลยอะไรก็ได้เอามา โอ
คาเมล่าไม่กินไง
้
คาเมล่าไม่กินเอง
เอ็นล้วนๆ
อร่อยมาก
พอดีอันนี้อัน ลุงจะ ตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อสามชั้นน่ะวันหนึ่งประมาณคือแผ่นใหญ่ๆอ่ะแล้วก็
ๆอืมพริกแซ่บ
อ๋อ
ไส้ลงสามชั้นลง เอ็นแก้ว แล้วก็
อืม
จะมีเนื้อเนื้อที่ที่เป็นแผ่นนั่นนะลุงจะบอกให้เปื่อยตัวไหนนะมันจะมีกึบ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 หน่อย
ค่ะ
งืดตะกี้หา
อืม
ถ้าบ้านถ้าบ้านมันจะมาได้กินก็เพราะว่าคนคนเมืองว่าเล่นเคี้ยวหน่อย
แล้วเจ้า
อ่า
เจ้าแม่น
มันกึบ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 ถ้ามันเปื่อยด้วยกันหมดอ่ะ
มันกรึบกรึบ อืม
มันจะแบบได้มีรสชาติสักมันต้องต้องเหลือไว้หน่อย
ต้องต้องอืมต้อง
ครับ
ตะกี้มันกระเด้งดึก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 
โอ้ ยสุดยอด อืมเนี่ย กลิ่นหอมพริกมันดีดขึ้นหูดังอ่ะ
แบบมาก
<laughs> กลิ่นหอมพริกมันเตะขึ้นหูดังอ่ะ
ใส่อันนั้นนะใส่แบบเปียกนะ
อืม อืม อย่าอย่าหยุดยั้งซัดกันต่อเลยนี่ไส้อืม อืมนุ่ม
หมูอ่อนนะกินได้ก็เส้นหรอ
ไส้นุ่ม เนื้อ
พี่ต้องลองกิน
นะครับแล้วนะอันนี้สีนุ่มแน่นอนนะ
หายเลยอ่ะ
เพราะแต่กี้ต้องกินทุกตัว
อืม
แล้วแต่กี้มันนุ่มอ่ะ หูเลยมันนุ่มอ่ะ
ไส้คือแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
มาร้านนี้มันต้องพกพกฟันมานะครับ ใช้ลิ้นกับเหงือกดุลอย่างเดียวครับมันนุ่ม
เจ้า
สภาพเอ็นนะ สุดยอด ต่อเนื่องกันเลยครับลูกชิ้น กินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องยกซด
ดี
อ่าผมบอกครับว่า ลำแต๊ๆ เผ็ดแต่หอมอ่ะ พริกมันหอม หอมคือ กลิ่นของพริกขั่วกลิ่นของพริก พริกป่นนี่แบบว่าแล้วก็มีกลิ่นของอะไรวะ เครื่องเทศที่ใช้ตุ๋นเนื้ออีก สุดยอดอ่ะ น้ำซุปอะไร โอ้ ซัดจะหมดเลย โอเค โอ้ อิ่มจนตาตุ่มแล้ว <laughs> อิ่มจนขึ้นตา โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับ อีกาหม้อขนาด <laughs> อ่ะ กลับบ้านกัน
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ